ระหว่างความสวยงามกับจักรวาลกับไอหุ่นกระป๋องนั่งโง่ๆราคาถูกล่ะครับ
เออไปแบบโซโล่เลยเนี่ย
อืมโซโล่เหรอครับผมว่าหุ่นยนต์กระป๋องมันจะดูง่ายไปครับอาจารย์แล้วเราจริงกับอาเจนตีครับ
เออ ได้ได้เลยครับอัศวินแห่งความงาม
นี่ความสวยงามไหมน้อง โอ้โหไอสัตว์ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ทำไรน้องโอ้โห
ยังครับยังมีอีกครับ
ไอ้เหี้ย
ยังมีอีกครับ
ไอ้ไอ้เหี้ยนี่อันตรายยังมีโอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยถูก
ขออนุญาต โถ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
อะไรครับอะไรครับทำอะไรครับ นี่ไง
ไอ้เหี้ย
นี่ไงเหี้ย
ไอ้อีกแล้ว
ตี
ไอ้เหี้ยมาใหม่ไอ้เหี้ย
ทำอะไรครับ ตีไง
ไอ้เหี้ยจูโอ้โหไอ้เหี้ยอะไรที่มา
นี่ไง นี่ไง
นี่ไอ้
นี่อีกแล้วกูก็เสริมไป
ไอ้
ตี
โอ้ ไอ้เหี้ยหายไปเลยไอ้เหี้ยอาจจะตีเอาเอาหาย
ปั้นตัวละครอะไรไร้สาระไอ้เหี้ย Gallagher ตัวเดียวก็เกินพอแล้ว
ไอ้เหี้ยแย่ไม่ตัวเดียว ไอ้จินตี้นิ่งเลย